It's all right. We're at a safe place.
สวัสดีครับทุกคน มาพบกันอีกครั้งในคลิปภาพรวมโอเปอเรเตอร์ของตัวละครในจักรวาลเกม Arknights สำหรับคลิปนี้ผมว่าผมคงไม่ต้องเกริ่นมากหรอกว่าเธอคือใคร ก็ถ้าอามิยะเนี่ยคือหน้าตาของ Arknights Perlica ก็คือหน้าตาของ Arknights Endfield และถ้าอามิยะถูกเข้าใจว่าเป็นลา แต่จริงๆ แล้วเป็นกระต่าย Perlica ก็ถูกเข้าใจว่าเป็นแมว แต่จริง ๆ แล้วเป็นนก และเพราะเธอคือคนสำคัญของเกมนี้ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับหัวหน้างานเพอลิก้าว่าเธอเป็นใคร ก่อนมาเป็นหัวหน้างานของ Endfield เธอผ่านอะไรมา และทำไมถึงกลายเป็น Endmin Fangirl Number One ได้ ถ้าพร้อมแล้วไปทำความรู้จักกับเธอกันครับ เพอลิก้ามีทั้งอำนาจบริหารจัดการ และทรัพยากรทางการทูตที่สามารถใช้เพื่อติดต่อประสานงานระหว่างองค์กรต่างๆ ได้ นอกจากนี้เธอยังจัดสรรทรัพยากรและบุคลากรอย่างยืดหยุ่นและมีเหตุผล เพื่อรับประกันว่ากิจกรรมการผลิตและความร่วมมือต่างๆ จะประสบความสำเร็จ เพอลิก้าเป็นเผ่าลิเบรีเพศหญิง เกิดวันที่ 16 มีนาคม ไม่ทราบปี ปัจจุบันสังกัด Endfield Industry ในตำแหน่ง Supervisor หรือหัวหน้างาน เธอเป็นหนึ่งในโฆษกอย่างเป็นทางการของ Endfield มีหน้าที่หลักในการดูแลพัฒนา และการนำ Techno Protocol Originium ไปใช้ รวมถึงการจัดการด้านการปฏิบัติการของยานตี้เจียง ในช่วงแรกของการเข้ารับตำแหน่งเนี่ยเพลิก้าก็มีบ้างที่เธอจะถูกบางคนตั้งข้อสงสัย ว่าคนที่ยังอายุน้อยอย่างเธอ สมควรได้รับตำแหน่งหัวหน้างานที่มีความรับผิดชอบสูงขนาดนี้หรือไม่ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เธอก็ได้พิสูจน์ให้ทุกคนเนี่ยได้รับรู้ว่าเธอเนี่ยเหมาะสมกับงานนี้จริง แล้วก็ไม่มีใครเหมาะสมไปกว่าเธอด้วย นอกจากความสามารถด้านการบริหารจัดการแล้วก็connection แล้วเนี่ย การที่เธอจะเป็นหัวหน้างานของบริษัทอุตสาหกรรมอย่าง Endfield ได้เนี่ย เธอก็ต้องมีความสามารถด้านวิศวกรรมแล้วก็อุตสาหกรรมใช่ไหมล่ะครับ ตัวเพอลิก้าเนี่ยมีความหลงใหลใน Techno Protocol เป็นอย่างมาก ในช่วงก่อนที่จะมาเป็นหัวหน้างาน เธอได้เข้าร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนา ซึ่งต่อมาเธอได้มีบทบาทใหญ่ในการบรรลุความก้าวหน้าครั้งสำคัญในด้านการพัฒนาและการประยุกต์ใช้ Techno Protocol สำหรับ Endfield Industry ด้วย Techno Protocol Art Unit แบบพิเศษที่ได้รับการออกแบบโดยเธอถูกใช้งานอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน เนื่องจากมันช่วยให้ผู้ใช้ที่มีความสามารถต่ำสามารถใช้ art ได้ตามปกติ ชีวิตก่อนเข้าร่วมกับ Endfield ของ Perlica นั้นเนี่ยก็เหมือนกับของโอเปอเรเตอร์หลายๆ คนของ Endfield นั่นคือเป็นผู้รอดชีวิตจากภัยพิบัติ โดยเธอเนี่ยได้รับการช่วยเหลือพร้อมกับเด็กคนอื่นๆ ที่สูญเสียครอบครัวจากภัยพิบัติเหมือนกัน และได้เข้ามาพักอาศัยอยู่ภายใต้การดูแลของ Administrator และ Endfield Industry ระหว่างช่วงที่เธอเติบโตเนี่ย เธอได้แสดงความสนใจต่อ Techno Protocol เป็นอย่างมาก แล้วก็ค่อยๆ เอาตัวเองเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในปฏิบัติการระดับพื้นฐานของ Endfield Industry บน Talos 2 โดยเธอมี Administrator คอยให้การสนับสนุนอยู่เสมอ แม้ในเวลาที่เธอสับสนแล้วก็หวาดกลัว นั่นหมายความว่าพวกเราจะเรียกเธอว่าเป็นลูกสาวก็ได้ ถ้าพวกคุณต้องการนะ หรือจะเรียกว่าโดนปักธงไว้ตั้งแต่เด็กก็ไม่ว่ากัน และในเวลาไม่ถึง 2 ปี เธอก็ได้เดินทางไปทั้งเมืองเล็กและก็เมืองใหญ่ทั่วทั้งดาวทาลอส และเธอก็สามารถเข้าใจเกี่ยวกับภัยคุกคามที่ชาวทาลอสกำลังเผชิญอยู่เนี่ยได้มากกว่าใครๆ อย่างไรก็ตามชีวิตของเพอริก้าก็พลิกผันอีกครั้ง เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วได้เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ Administrator ต้องเข้าสู่สภาวะจำศีลนั่นกระทบต่อจิตใจของเพอริก้าอย่างมาก ประกอบกับที่ช่วงเวลาหลายปีระหว่างนั้น เหล่าเด็กๆส่วนใหญ่ที่โตมาพร้อมกับเธอก็เริ่มเติบโตแล้วก็ออกจาก Endfield ไปมีชีวิตเป็นของตัวเอง แม้แต่คนที่เพอริก้าสนิทที่สุดก็แยกทางไป โครงการพัฒนา Techno Protocol ก็เจอกับอุปสรรคหลายครั้ง แต่ว่าถึงแม้ชีวิตจะไม่ราบรื่นเพอริก้าก็เป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ และเธอก็ไม่ได้สู้อยู่อย่างโดดเดี่ยว เพราะมีทั้ง M3 แล้วก็อีกหลายคนอยู่เคียงข้างเธอ นั่นทำให้เธอเนี่ยสามารถฝ่าฟันอุปสรรคในชีวิตมาได้ และตอนนี้เธอก็เป็นหัวหน้างานของ Endfield Industry หลังจากได้รับตำแหน่งหัวหน้างานอย่างเป็นทางการเพอริก้าก็ปรับบุคลิกของตัวเองให้มีท่าทีที่เหมาะสมที่สุดเพื่อการปฏิบัติหน้าที่ของเธอ จากคำบอกเล่าของเหล่าพนักงานของ Endfield ไม่ว่าจะพบหัวหน้างานเพอริก้าที่ไหนก็ตามบนยานตี้เจียง เธอก็มักจะทักทายด้วยท่าทีที่ดูสงบก่อนที่เธอเนี่ยจะกลับไปทำงานของเธอต่อในทันที บางคนก็ถึงกับล้อว่าเธอเนี่ยอาจจะเป็นหุ่นยนต์ก็ได้นะ แต่ถึงแม้ว่าข่าวลือพวกนี้จะแพร่กระจายเป็นวงกว้างในหมู่โอเปอเรเตอร์รุ่นใหม่ๆเพอริก้าก็ไม่เคยถือสา บางครั้งเธอเองก็รับมุกแล้วก็ตามน้ำไปด้วยนะ ที่เธอทำอย่างนั้นเนี่ยก็เพื่อให้เกิดการผ่อนคลายลดความตึงเครียดในหมู่คนงานของ Endfield แต่ถึงเพอริก้าจะเป็นคนที่ดูจริงจัง เธอเองก็ต้องการช่วงเวลาสำหรับการผ่อนคลายจากความตึงเครียดเหมือนกับคนอื่นๆ แล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยคือการผลักดันงาน Crankcase Creative Contest งานแข่งขันด้านนวัตกรรมที่มีมาตั้งแต่ยุคเทอร่า ว่ากันว่าแนวคิดที่เต็มไปด้วยความแปลกใหม่ ซึ่งเกิดขึ้นจากงานแข่งขันนี้ไม่ได้แค่สร้างความสนุกสนานให้แก่โอเปอเรเตอร์แต่ยังช่วยขับเคลื่อนนวัตกรรมทางเทคโนโลยีของ Endfield ไปอย่างมากอีกด้วย แล้วว่าถึงแม้เพอริก้าจะไม่เคยเข้าร่วมการแข่งขันอย่างเป็นทางการ และแทบไม่เคยออกความคิดเห็นใดๆเลย แต่ว่างานแข่งเนี้ยก็คือเวทีที่เพอริก้าเนี่ยใช้ปลดปล่อยความอัดอั้นของมือของเธอที่ไม่สามารถทนอยู่นิ่งๆได้ แล้วก็ทดลองแนวคิดแปลกใหม่ในหัวของเธอ ในส่วนของความชอบอื่นๆ แล้วก็งานอดิเรกของเพอริก้านอกจากพวกเทคโนโลยีแล้วเนี่ยเพอริก้าเนี่ยก็เป็นนักชิมตัวยงครับ เธอมีความสนใจอย่างมากในอาหารที่เธอไม่เคยลองมาก่อน ซึ่งความชอบเนี้ยเธอค้นพบมันหลังจากที่เธอได้เจอกับเฉิน และรสนิยมการกินของเพอริก้าเนี่ยก็กินหลากหลายครับ เธอไม่มีอาหารที่ชอบหรือเกลียด และเธอกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน เฉินเองก็เคยบอกประมาณว่าเพอริก้าเนี่ยกินเยอะกว่าเธอด้วยนะ และอีกสิ่งหนึ่งที่นับว่าเป็นความลับสุดยอดที่มีแค่ Administrator เท่านั้นที่เธอยอมเล่าให้ฟัง นั่นก็คือเธอชอบออกไปขี่มอไซค์ครับ เธอมีโอกาสเธอก็จะออกไปซิ่งรถของเธอตามชายแดนของ Civilization Band แล้วก็เธอเนี่ยไปมาแล้วหลายที่ทั้งดินแดนหิมะแล้วก็ทะเลทราย มาดูในส่วน gameplay กันครับ Perlica เนี่ยเป็นตัวละครความหายากระดับ 5 ดาว class caster ที่มีจุดเด่นในการสร้างความเสียหายธาตุไฟฟ้า และสร้างสถานะ Electrification การโจมตีปกติของ Perlica เนี่ยจะมีทั้งหมด 4 sequence ซึ่งจะฟื้นฟู skill point เล็กน้อย และทำ 15 stagger ในการโจมตีครั้งสุดท้าย ในส่วน Battle Skill เธอจะปล่อยสายฟ้าใส่เป้าหมาย ทำความเสียหายประเภทไฟฟ้า และแปะ Art Infliction ธาตุไฟฟ้าบนตัวเป้าหมาย 1 stack เป็น skill ที่จะใช้เปิดก็ได้ใช้ตามก็ดี แล้วแต่ว่าคุณต้องการอะไรนะตอนนั้น และยังร่ายเร็วสามารถใช้ขัด skill ศัตรูได้ง่าย ในส่วน combo skill จะ trigger เมื่อตัวละครที่ผู้เล่นคุมอยู่ทำการโจมตี Final Strike ใส่ศัตรูเพอริก้าจะปล่อยสายฟ้าใส่เป้าหมายทำความเสียหายไฟฟ้า และแปะ Electrification ใส่เป้าหมาย และเพราะเป็น skill ที่ใช้งานง่าย และสถานะ Electrification เนี่ยก็ทำให้ศัตรูโดน Art Damage แรงขึ้นเพอริก้าจึงสามารถไปอยู่ในสล็อตตัวแปะ debuff ให้กับทีมสาย Art Damage ได้ทุกทีมครับ และสุดท้ายคือ skill Ultimate เพอริก้าจะทำการเรียกเสามงคงส่งตรงลงมาจากตี้เจียงทำ damage ไฟฟ้าใส่ศัตรูในบริเวณนั้นอย่างรุนแรง แบบแรงมากครับ แต่มันก็ไม่ทำอย่างอื่นนะ มีแค่ damage ในส่วน item build เนี่ยเพอริก้าปกติจะอยู่ในตำแหน่งตัว support สายแปะ debuff ถ้าใส่เธอในทีมไฟฟ้า อาวุธที่ใส่แนะนำเป็น Detonation Unit ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยโดนความเสียหาย art แรงขึ้นเวลาที่เธอทำ Electric Burst จาก Battle Skill หรือจะใส่ Wild Wanderer ที่ช่วยเร่ง damage ไฟฟ้า หรือกายภาพของทีมหลังจากที่เธอแปะสถานะ Electrification ด้วย combo skill ก็ได้ครับ แต่ถ้าเล่นกับทีมธาตุอื่นเนี่ยเรามักจะไม่ค่อยอยากกด Battle Skill ของเธอ เพราะว่าอาจจะไปทำปฏิกิริยาธาตุโดยที่เราไม่ต้องการ เพราะฉะนั้นเนี่ยใส่ Stanza of Memorial เพื่อเพิ่ม damage ให้กับทีมหลังจากเธอใช้ Ultimate ก็จะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจกว่า แต่ก็มีอีก build หนึ่งที่ผมว่าน่าลองนะ คือถ้าคุณอยากเล่นเพอริก้าเป็น damage หลักของทีม ใส่อาวุธก็คือ Oblivion แล้วปั้นเธอเนี่ยเน้น stat cri เอาแบบ ulti ทีเดียวศัตรูหน้าหงายเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นมาดูส่วนของเกียร์กันครับ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ ถ้าเล่นเธอเนี่ยเป็นสาย damage จ๋าๆก็ใส่ MI Security อัด cri ไปให้เต็มที่ แล้วไปสวดมนต์เอาว่าตอน ulti เนี่ยจะติด cri ให้เราหรือเปล่า แต่ถ้าเอาเป็นสาย sup แบบที่นิยมกันก็ใส่ Pulsar Lab เอา Art Intensity เพื่อให้สถานะ Electrification ของเธอเนี่ยมันลดต้านทาน Art ได้ดีขึ้นครับ ผมเองก็ใส่เซตนี้อยู่นะตอนนี้ ก็จบไปแล้วกับภาพรวมตัวละครเพลิก้า คิดเห็นอย่างไรอยากให้ครั้งหน้าทำของตัวละครตัวไหนก็บอกในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันผมขอขอบคุณคนดูและผู้สนับสนุนของช่องทุกคนตั้งแต่ระดับบัตรเดือนทั่วไป และระดับบัตรเดือนพรีเมียม คุณบูกี้ คุณกริดบูม คุณสนาระโอคาวาริ ขอบคุณมากครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ